สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนปั้มติ๊ก ของเวฟ110นะครับใครที่สตาร์ทไม่ติดปั้มติ๊กไม่มีเสียงทำงานนะครับเราก็จะเปลี่ยนเองได้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนกันนะครับว่าเราสามารถทำเองได้ไหมมันจริงๆมันทำง่ายๆนะครับแค่เรา ซื้อของมาก็สวมกลับที่เดิมแล้วก็ล็อกน็อตแค่นั้นเองนะครับแต่นี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าปั้มติ๊กทำงานไม่ทำงานแล้วมันเกิดจากอะไรนะส่วนผมลองสตาร์ทรถให้ดูนะตัวส่วนปั๊มที่ผมจะใช้คือตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้ เราสามารถเลือกได้ว่ารถของเราปีไหนเราก็เลือกให้ตรงปีของรถเราก็คือจบนะครับนี่ของผมอะเป็นรถ 2008 นะ มันใช้กับตัว 2009 2010 ได้ก็นะตัวนี้นะครับ นี่เราจะเปลี่ยนเฉพาะปั๊มก็ได้นะแต่ของผมผมยกตั้งชุดเลยเพราะรถมันนานแล้วนะก็อยากให้เปลี่ยนถ้าใครที่คิดว่าจะเปลี่ยนแค่ปั๊มอย่างเดียวตัวอุปกรณ์ยังใช้เหมือนเดิมก็ ให้ซื้อตัวกรองมาเปลี่ยนด้วยดีกว่านะก็โอเคใครที่ไม่ได้ซื้อมาก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้แต่ก็เปลี่ยนแค่ปั๊มก็ได้แต่นี่ผมเปลี่ยนทั้งชุดนะ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนทั้งชุดทำไมจึงคิดว่า ปั๊มเสียเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เนี่ยฮะเห็นแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ว่ามันเป็นเกิดจากอะไรโดยปกติเนี่ย ผมเวลาบิดกุญแจมันจะมีเสียงปั๊มทำงานนะแต่ตอนเนี้ย ไม่มีเสียงเลยเดี๋ยว เนี่ยนะ เนี่ยนะเป็นอย่างนี้แต่เราจะรู้ได้ไงว่าทำงานจริงไม่ทำงานจริงเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ปกติมันจะมีเสียงปั๊มทำงานตรงนี้ปั๊มตัวเนี้ยมันทำงานตีอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกคันหนึ่งที่มันใช้ได้มันเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดูนะ เนี่ยตึงเนี่ยผมปิดกุญแจไปแล้วนะยังปิดกุญแจไปแล้วมันไม่มีเสียงเลยนะ มีเสียงเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งที่มันใช้ได้ว่า เสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคันที่มันใช้ได้ปกตินะเสียงมันจะเป็นยังไงเปิดให้ดูนะจะได้ชัดเจนนะ บิดกุญแจเลยนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนี่คือเสียงปั๊มที่มันทำงานปกติถ้ารถปกติปั๊มทำงานปกติ เวลาเราบิดกุญแจมันก็จะมีเสียงปั๊มทำงาน เนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้อันนี้คือปกตินะครับถ้าคันไหนที่มันไม่มีเสียงเลยก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นที่ปั๊มที่มันสตาร์ทไม่ติดนะครับรถเดี๋ยวเราไปซ่อมกันเลยนะครับผมนี่นะครับมันก็จะมี น็อตอยู่ตรงนี้เราก็ไขออกนั่นเองประแจที่ผมใช้นะก็จะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์8นะครับก็จะเป็นตัว T สั่งซื้อมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ไขออกเลย พอเราไขออกแล้วนะครับเราก็จะดึงตัวนี้ออกนะครับนี่มันจะมีตัวล็อกอยู่ก็ดึงออกไปเลย นี่ดึงออกไป ตรงนี้มันจะมีไขควงอยู่ตัวนึงนะครับเราก็ไข ไอ้ใช้ไขควงธรรมดาก็ได้ครับแต่ที่มีสว่านก็ดีไวดีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนด้วยตัวเอง ใช้อะไรก็ได้ครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเปิดตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้สีเขียวนะครับสีเขียวตัวนี้ ก็งัดใช้ไขควงก็ได้นะครับงัดอย่างนี้แล้วดึงออกไปเลย นี่ หาอะไร ปิดไว้ก็ได้นะครับ กลัวพวกเศษฝุ่นพวกอะไรมันจะเข้าไปนะจะหาอะไรมาปิดไว้หน่อย พวกเทปดำเทปอะไรก็ได้ครับปิดไปก่อนอะไรก็ได้ให้มันไม่มีรู ให้เศษฝุ่นเข้าไปนะ ปิดเข้าไปเลย โอเค เนี่ยนะครับ มันมีวิธีเทสปั๊มอีกวิธีนึงก็คือว่าเราถอดตัวนี้ออกนะเราจะถอดตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บเราบิดกุญแจถ้าปั๊มมันทำงานปกตินะ มันจะมีน้ำมันออกมานะแต่ถ้ามันไม่ทำงานปกติ สันนิษฐานไว้เลยว่าปั๊มอาจจะเสียนะอีกวิธีหนึ่งก็คือก็ฟังเสียงเอาก็วิธีนั้นก็ใช้ได้ผลว่าส่วนใหญ่เขาก็เป็นอย่างนั้นนะถ้ามันไม่มีเสียงก็ชัวร์ปั๊มเสียนะครับก็อย่างนี้แหละ ถอดไปเลย ก่อนที่เราจะเปิดนะปัดฝุ่นออกนิดหนึ่งเพราะว่าฝุ่นจะเข้า ส่วนตัวนี้ มันจะมีตัวล็อกของมันนะ แต่เอาอันนี้ออกกันดีกว่า แล้วก็งัดไอ้ตัวนี้ออกไปเลย นะ นี่อ๋อออกตัวนี้นะครับนี่นะ ออกไปเลยนี่ เราก็ดึงตัวนี้ออก ก็คือนี้ก็เอาปั๊มออกได้แล้วนะครับพอเราเอาตัวล็อกนี้ออกนะครับเราก็ดึงปั๊มออกแล้วนะครับ มันก็จะแน่นนิดหนึ่ง แน่นนิดหนึ่ง ไม่นิดเว้ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรซีลอยู่นะมันจะล็อก ไม่เคยถอดนะนี่ ออกมาแล้ว เนี่ยตัวกรองนะ นี่ตัวกรอง นี่นะ นี่สภาพกรองเห็นนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนแค่ตัวปั๊มตัวนี้ตัวเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เราแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่านี่สภาพมันนะจะดำปีหมดแล้วนะครับแต่ของผมเนี่ยผมจะ เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับก็อันนี้เก็บไว้ ของผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับของ 110i 2009 ถึง 2010 นะก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ของผมเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ นี่ มันจะมีกรองพอกรองนี่ผมว่า ควรเปลี่ยนนะถ้าเราปั๊มมันเสียหรือถ้าเราเปลี่ยนแค่ตัวปั๊มเนี่ยซื้อตัวนี้เบื่อไว้หน่อยก็ดีครับดีเลยเพราะว่าเอานะเพื่อรักษาหัวฉีดของเราให้อยู่ ใช้ได้นานขึ้นนะก็ประมาณนั้นครับ ก่อนที่เราจะใส่เราก็ เสียบลองดูสักทีก็ได้ครับลองดูเผื่อมันทำงานหรือไม่ทำงานจะได้คืนเคลมได้นะตัวนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันทำงานหรือเปล่าเสียงทำงานปกติเป็นยังไงนะ เนี่ย อันนี้คือเสียงทำงานปกตินะครับแต่ถ้าไม่มีเสียงนั่นแหละเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนปั๊มเลย เราเปลี่ยนเองมันประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนเองเปลี่ยนง่ายๆก็ดูวิธีดูตามคลิปนี้ก็ได้ครับนี่ทีนี้คือตัว ระดับน้ำมันนะครับตัวเกจระดับน้ำมันนะครับนี่ บางที เราใส่น้ำมันไปแล้วตัวเกจไม่ขึ้นอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้อาจจะโดนอะไรติดไว้สักอย่างก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับ ก็ระวังอย่าให้พวกเศษฝุ่นมันเข้าไปนะครับใส่เข้าไป นี่นะครับตัวนี้อย่าลืมใส่เข้าไปด้วยนะครับเพื่อมันจะได้ล็อก ไม่ให้น้ำมันเวลาเราเติมมันจะรั่วถ้าไม่มีเศษตัวนี้นะครับก็จะแถมมาให้อยู่แล้วนะ เราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะเอาตัวล็อกมาใส่นะครับ กดลงไป กดลงไปเลยแล้วก็ใส่ให้มันสุดนะครับให้มันล็อก <coughs> เนี่ยล็อกละ พอล็อกเสียงมันตึกแค่นี้ก็จบนะครับ ทีนี้เราอย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวล็อกเนี่ย ถอดจากตัวปั๊มเก่านะมันจะติดกับปั๊มเก่าถ้าเราเปลี่ยนทั้งปั๊มนะนี่ติดออกไปเลย นะครับ มันจะมียางตัวนี้นะครับ ใส่ไปอย่างนี้แหละแล้วก็กดไปอย่างนี้ครับ กดไปอย่างนี้นะครับยาง ลืมยาง นี่แล้วก็ดึงยางออกหน่อย นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวล็อก ดันเข้าไปนะครับ ให้ตัวล็อกมันเข้าไปในร่องนะครับ เนี่ย ร้อย นี่ก็ใส่เข้าไป ทีนี้เราไปลองสตาร์ทดูกันครับผม จะลองไปลองสตาร์ทดูกันเลยอันนี้เราเปลี่ยนปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทดูก่อนก่อนที่จะปิดฝานะสตาร์ทดูก่อน ในเสียงปั๊มทำงานแล้ว เดี๋ยวเราก็สตาร์ทดู ลองอีกทีนึง แค่นี้ครับ อันนี้คือวิธีเปลี่ยนปั้มติ๊กนะครับ เราสามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ ก็ดูตามขั้นตอนนี้เลยง่ายๆนะครับ ประหยัดดี เพราะว่า พอเราไปร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ถ้าเราเร่งรีบเราขี้เกียจรอของเราก็ไปร้านก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าใครที่คิดว่า เปลี่ยนเราอยากประหยัดเราเปลี่ยนเองได้ เพราะเปลี่ยนในการเปลี่ยนเองเนี่ยมันได้หลายอย่างนะครับ ประหยัดเปลี่ยนเงิน ได้สิ่งได้ของดีดียังไงพอสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนที่ร้านหมดสัก1,000 1,500อะไรเงี้ยเราก็ซื้อของแบบปั๊มดีๆมาเลย ได้ปั๊มดีๆเลยปั๊ม5เนี่ยนะก็อาจจะลดลงมานี้อีกนะประมาณโดยประมาณนะครับคิด พูดให้เห็นภาพนะครับ เราจะไปเปลี่ยนที่ร้านก็ได้เราเปลี่ยนเองก็ได้ ถ้าใครคิดว่า เปลี่ยนเองได้อยากเปลี่ยนเองก็ดูตามคลิปนี้ครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปอื่นๆต่อไป ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องใดก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ